หน่วยที่ 8 ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Illustrator ในสาระการเรียนรู้ในหน่วยนี้ก็จะประกอบด้วยความหมายของโปรแกรม Adobe Illustrator ส่วนประกอบของโปรแกรม Adobe Illustrator แล้วก็กล่องเครื่องมือกลุ่มเครื่องมือในส่วนของ Panel หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ โปรแกรม Adobe Photoshop ที่ช่วยในการจัดการเกี่ยวเรื่องขององค์ประกอบศิลป์ มีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่ จัดว่าอยู่ในองค์ประกอบศิลป์อันหนึ่งที่สำคัญและก็นิยมใช้ก็คือ Adobe Illustrator ความหมายของ Adobe Illustrator ก็คือโปรแกรม Adobe Illustrator คือโปรแกรมที่ใช้ ในการวาดภาพโดยจะสร้างภาพที่มีลักษณะเป็นลายเส้นที่เรียกว่า Vector Graphic จะเป็นโปรแกรมระดับมืออาชีพที่ใช้กันเป็นมาตรฐานในการออกแบบระดับสากล สามารถทำงานออกแบบต่างๆได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งพิมพ์ บรรจุภัณฑ์เว็บ และภาพเคลื่อนไหว ตลอดจนการสร้างภาพเพื่อใช้เป็นภาพประกอบในการทำงานอื่นๆ เช่นการ์ตูนภาพประกอบหนังสือเป็นต้น มาดูส่วนประกอบนะส่วนที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของเมนู นะ2นี่ก็จะเป็น Option Toolbar ก็จะเปลี่ยนไปตามเครื่องมือตรงนี้ 3 ก็จะเป็น Toolbox ของเครื่องมือ ก็เหมือนคล้ายๆกับโปรแกรม Photoshop เลย นะ4ก็เป็น Panel นะครับ แล้วก็ 5 ก็จะเป็นตัว พื้นที่การทำงาน เราก็มาดูเห็นไหม menu bar Option Toolbar Toolbox Panel Artboard พื้นที่การทำงาน กล่องเครื่องมือใน Toolbox ก็จะมีกล่องเครื่องมือที่หลากหลาย เช่น ตัว Direct Selection Tool นะเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเลือกจุดหรือผ่านของชิ้นงาน Group Selection Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเลือกชิ้นงานที่ถูกจัดกลุ่มรวมกันไว้โดยสามารถเลือกชิ้นงานทีละชิ้นได้โดยไม่ต้องทำการยกเลิกกลุ่มก่อน Lasso Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเลือกชิ้นงานเหมือนกับ Selection Tool แต่จะใช้ วิธีลากเมาส์แทนการคลิกเลือกชิ้นงาน ก็จะเหมือน Photoshop นะ Pen Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับสร้างชิ้นงานในรูปแบบต่างๆด้วยการสร้างจุดโดยการคลิกแล้วเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยๆ Anchor นะ Anchor Point Tool ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเพิ่มจุดบนเส้นผ่าน อันนี้ก็เป็นกลุ่มเครื่องมือเกี่ยวเรื่องของตัวอักษรก็มี Type Tool นะมี Type on a Path Tool นะครับแล้วก็ Vertical Type Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับสร้างตัวอักษรหรือข้อความ โดยตัวอักษรที่จะได้จะเรียงกันเป็นแนวดิ่ง อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเกี่ยวกับการวาดรูปร่างนะเป็นเครื่องมือวาดรูปสี่เหลี่ยม วาดรูปวงกลมหรือวงรี วาดรูปหลายเหลี่ยม วาดรูปดาวหรือรูปนะครับ แล้วก็วาดเส้นตรงนะก็จะคล้ายๆกับ Photoshop อันนี้ Paintbrush Tool นะ Brush Tool Pencil Tool อันนี้เกี่ยวเรื่องของพู่กันนะการวาดรูปหรือการใช้ดินสอในการวาด นะครับเป็นเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของมือของเครื่องมือการวาดรูป อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลบนะ Eraser Tool ส่วน Scissor Tool ก็เป็นเครื่องมือสำหรับตัดแยกชิ้นออกจากกันนะ อันนี้ก็เรื่องของการเหมือนกับเป็น Free Transform นะ เป็น Rotate เครื่องมือหมุนชิ้นงาน Scale Tool ย่อหรือขยาย Reflect Tool ใช้ในการพลิกชิ้นงานให้กลับจากด้านซ้ายไปด้านขวา นะ Shear Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับทำการเอียงชิ้นงาน เครื่องมือตัวนี้ Width Tool ก็คือเครื่องมือที่ใช้สำหรับขยายเส้นของวัตถุให้กว้างขึ้น อันนี้ Gradient Tool ไล่เฉดสี Mesh Tool เป็นเครื่องมือใช้สำหรับกำหนดเส้น Mesh Line เพื่อใช้ในการไล่สี อันนี้ก็ Eyedrop Tool เป็นเครื่องมือใช้สำหรับเก็บตัวอย่างสีจากชิ้นงาน เช่น เรามีสีที่ต้องการละนะมีตัวอย่างสีที่ต้องการแล้วก็เครื่องมือเนี้ย Eyedrop Tool เนี่ยไปคลิกที่สีตรงนั้น แล้วมาใช้กับสีในงานของเรา ก็จะเป็นสีที่เหมือนกัน Blend Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำให้สีกลมกลืนกัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเครื่องมือของพวก symbol ต่างๆนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ symbol เป็นเครื่องมือที่อยู่ในโปรแกรม Adobe Illustrator อันนี้ก็ เกี่ยวเรื่องของแผนภูมิหรือกราฟนะครับ เกี่ยวเรื่องแผนภูมิหรือกราฟ สามารถสร้างกราฟได้นะเป็นกราฟแท่ง นะหรือแท่งแนวตั้งนะคอลัมน์นะครับอันนี้แท่งแนวตั้งแบบ stack column ก็มี bar graph tool ก็ มีหลายเลือกนะมีหลายตัวเลือกให้เลือกนะครับ แบบกราฟวงกลมนะ แบบเรดาร์นะครับแบบเส้น เครื่องมือ Artboard Tool เป็นเครื่องมือที่ใช้ปรับขนาดของพื้นที่การทำงาน นะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือ Zoom Tool คือเราจะขยายพื้นงานของเราเพื่อให้ทำงานได้สะดวกขึ้นนะ Hand Tool ก็สามารถเลื่อนภาพ เลื่อนหน้าจอ นะครับ แล้วก็ตัว Rotate View Tool ก็เป็นเครื่องมือที่ใช้หมุนพื้นที่การทำงานในการดูงานออกแบบ กลุ่มเครื่องมือที่อยู่ในส่วนของ Panel นะก็เช่น Panel Color Panel Color Guide นะ มี Panel ชื่อ Swatches นะ มีเครื่องมือ Brush นะ Panel Brush แล้วก็ตัว Panel Symbol ตัวนี้ ที่จะเอามาใช้งานค่อนข้างเยอะ ที่จริงก็เยอะพอกันนะ แต่เป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกให้กับ นักออกแบบนะหรือคนที่จะใช้องค์ประกอบศิลป์นะครับ ตัว Stroke Panel ชื่อ Stroke เกี่ยวกับกำหนดขนาดของเส้น นะมี Appearance มี Graphic Style นะ Panel Graphic Style ก็มือพวกนี้เราสามารถคลิกที่เมนู Windows แล้วเลือกได้ นะ Layer ที่สำคัญนะ เพราะว่าการทำงาน นะถ้าต้องแบ่ง layer กัน ไม่งั้นเวลาเราวาดรูปหรือ ร่างรูปภาพเนี่ย มันจะซ้อนกันนะไม่ มันจะทำให้การทำงานหรือการปรับแต่งยุ่งยากนะยิ่งมี layer มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งดี นะแล้วก็มีตัว Artboard นะ Panel Artboard นี้มาดูตัว Symbol ที่บอกว่าโอ้โหมีอะไรให้เราเลือกเล่นได้เยอะเลย นะเราคลิกที่ Symbol Panel Symbol เลือกเมนู Windows ก็ได้นะครับ แล้วเลือก Symbol ก็จะขึ้น หน้าต่างตัวนี้ให้ เราคลิกที่ Symbol Library เมนูก็คือตัว เป็น Library เหมือนห้องสมุดนะ รวบรวม ตัว Symbol ต่างๆ เห็นไหมมีโอ้โหเยอะแยะเลย นะประมาณ 20 กว่ารายการ พอเราคลิกเสร็จเรียบร้อย เราก็ไปเลือกตั้งแต่อันแรกเลย นี่อันนี้ดูแฟชั่น ดูตัวอย่างก่อน ก่อนที่จะไปเรียนรู้รายละเอียด เนาะในหน่วยการเรียนนี้จะให้ดูตัวอย่างก่อนแฟชั่นก็จะขึ้นมาเลย รูปแฟชั่น เราก็แค่ กดค้างไว้ที่ symbol ที่ต้องการแล้วก็ลากมา ก็ใช้งานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปวาดหรือไป Copy อะไรที่ไหนมาเลยนะในตัว Adobe Illustrator ก็จะมีให้พบเลย นะแล้วเดี๋ยวในหน่วยต่อไปเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ สำหรับหน่วยที่ 8 ก็พอแค่นี้นะครับ เกี่ยวเรื่องของ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับโปรแกรม Adobe Illustrator นะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นหน่วยที่ 9 จะได้มาฝึกปฏิบัติกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ